สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายขาโละนะคะ วันนี้คุณยายมาอัปเดตพัฒนาการของน้องบอนสีที่คุณยายออกมาล้างรากให้น้องเขาคลิปก่อน อันนี้ครบ10วันพอดีคุณยายเอาน้องเขามาอัปเดตให้ดูว่าน้องเขาโตหรือเปล่าตั้งแต่คุณยายล้างรากให้น้องเขา ดูนะคะนี่ องค์หญิงทอฝัน น้องเขามีใบใหม่ขึ้นมาแล้วค่ะเนี่ย ใบใหญ่กว่าเดิมด้วย นี่ใบใหม่ของเขานะคะเนี่ยชุดก่อนเขามีแค่6ใบ แล้วก็นี่นางวิชุดาก็เหมือนใบเขาจะโตขึ้นมา แล้วก็สูงขึ้น แล้วนี่นางวิชุดาอีกต้นหนึ่งที่ลูกเยอะๆเขาก็แทงหลอดใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะ คลิปที่แล้วที่คุณยายถ่าย ตอนล้างรากเขายังไม่มีหลอดใหม่แทงขึ้นมาเลย ศิลานักปราชญ์คลิปที่แล้วที่คุณยายเอามาล้างรากน้องเขามีแค่2ใบ เพราะคุณยายบอกว่าน้องเขาไม่แทงหลอดขึ้นมาเลย พอคุณยายล้างรากน้องเขาไป นี่ใบใหม่ของน้องเขา นี่สาวนครชัยศรี อันนี้คุณยายเอาน้องเขาออกมาจากกระโจม อันนี้ตอนเที่ยงเลยน้องเขาก็เลยเหมือนจะคอพับๆเนี่ย พอตอนนี้คุณยายยังเลี้ยงอยู่ในกระโจมอยู่เลย เพราะน้องเขายังเล็กอยู่ คุณยายยังไม่ได้เลี้ยงนอกตู้ ก็มีเนี่ยเมืองใหม่เนี่ยคุณยายเอาออกมานอกตู้เมื่อออกมานอกกระโจมเมื่อวานแล้ว เพราะดูเหมือนเขาจะโตแล้ว แล้วก็นางวิชุดาน้องเขาก็อยู่กลางแจ้งอยู่แล้ว เขาก็ไม่เป็นไร แต่มีเนี่ยสาวนคร กับศิลานักปราชญ์ที่คุณยายยังอบเขาน้องเขาไว้ในกระโจมอยู่ รอให้น้องเขาโตๆก่อนแล้วคุณยายจะออกมาเลี้ยงนอกตู้ โอเคนะคะ คลิปนี้คุณยายก็เอาน้องบอนสีที่คุณยายล้างรากคลิปก่อน วันนี้ครบ10วันพอดี คุณยายมาอัปเดตพัฒนาการของน้อง ว่าล้างรากให้น้องแล้วน้องมีความก้าวหน้าไปถึงไหน สรุปว่าก็น่าจะได้ผลอยู่นะคะ เพราะเมืองใหม่น้องเขาก็ใบโตขึ้น องค์หญิงทอฝันน้องเขาก็ออกใบใหม่มาแล้ว แล้วก็นี่ศิลานักปราชญ์เขาก็แทงใบใหม่ออกมาแล้ว แล้วก็นางวิชุดาก็มีหลอดใหม่ขึ้นมาแล้ว โอเคนะคะ คลิปนี้คุณยายก็มาอัปเดตบอนสีของคุณยายที่คุณยายมาล้างรากให้น้องเขาเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ครบ10วันพอดีค่ะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคุณยายขาโลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ